ยังอยู่ในเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามโดยใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นักเรียนจำได้ไหมว่าสูตรเรามีอะไรมั่ง อ่ะ ก็คืออะไรคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อีกสูตรหนึ่งคือ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถูกไหมคะ อ่ะ เราก็ยังอยู่ในส่วนของเราตรงนี้เนาะ อ่ะ ทำเหมือนเดิมเลย ก็ต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของหน้ายกกำลังสองถูกปะ เวลาเราพูดถึงหน้ายกกำลังสองทุกตัวมันต้องยกกำลังสอง นักเรียนเห็นอะไรยกกำลังสอง มันมีแค่ x ยกกำลังสองเพียงตัวเดียวใช่ไหมคะ สี่มันยกกำลังสองหรือยัง ยัง เราก็ต้องเปลี่ยนให้สี่ยกกำลังสองด้วยก็จะกลายเป็นอะไรคะ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคไหมคะ หมายความว่าไง ก็หมายความว่า สอง ยกกำลังสองคูณกับ x ยกกำลังสอง แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่เขียนแบบนี้ เขาจะเขียนรวบเลยเลย เขาจะเขียนรวบอะค่ะ โดยใช้ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง เขาจะนิยมเขียนแบบนี้มากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าครูเขียนแบบนี้หมายความว่า สอง ก็ยกกำลังสอง x ก็ยกกำลังสองนะคะ จากนั้นบวก สอง หน้า หน้าของเราคือ สอง x สอง หน้าหลัง เพราะฉะนั้น สองคูณสองได้ สี่ สี่คูณอะไรได้ สี่ สี่ก็ต้องคูณ หนึ่ง ถูกปะ เพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นหลังคือหนึ่งก็เป็นหนึ่งยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นเข้าสูตรเราคือ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หน้าของเราคือ สอง x หลังของเราคือ หนึ่ง สอง x หนึ่ง เนาะ จากนั้นแตกมันออกมาก็กลายเป็นอะไรคะ สอง x บวกหนึ่ง คูณกับ สอง x บวกหนึ่ง ข้อต่อมา อะไรที่ยังไม่ได้ยกกำลังสองก็คือ สิบหก เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ สิบหก ก็ต้องเป็น สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสอง หน้ายกกำลังสองลบ สอง หน้าของเราคือ สี่ x แล้วหลังของเราคืออะไรล่ะ สองคูณสี่ได้แปด แปดคูณอะไรได้ห้าสิบหก แปด เจ็ด ห้าสิบหก เพราะฉะนั้นหลังของเราคือ เจ็ด บวกกับ เจ็ด ยกกำลังสอง เพราะว่า เจ็ด ยกกำลังสองได้ สี่สิบเก้า เวลาเขียนหลังอะ ตัวหลังยกกำลังสองนักเรียนก็ต้องเช็คด้วยนะ ให้มันตรงกับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าสูตรของเราก็เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็จะได้หน้าลบ หลังทั้งหมดยกกำลังสอง แตกออกมาได้อะไรคะ ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด คูณกับ สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด เนาะ ข้อต่อมาอ่ะ ทีนี้อะไรยังไม่ได้ยกกำลังสองก็คือ สี่สิบเก้า อะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ สี่สิบเก้า ก็กลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองมาจาก เจ็ด ยกกำลังสอง คูณกับ x ยกกำลังสอง แบบนี้เนาะ นักเรียนต้องเข้าใจตรงกันนะคะ อืม แล้วก็ลบ สอง หน้าของเราคือ เจ็ด เอ็กซ์ และหลังของเราเป็นอะไรล่ะ สองคูณเจ็ดได้ สิบสี่ สิบสี่ คูณอะไรได้ สี่สิบสอง สิบสี่ คูณสาม ใช่ไหมอ่ะ ลองคิด สาม สี่ สิบ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สามทดหนึ่ง เป็นสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้น สิบสี่ ต้องคูณ สาม แปลว่าหลังของเราคือ สาม เราลองเช็คสิ สาม ยกกำลังสองได้เก้าไหมอ่ะ สาม ยกกำลังสองได้ เก้า สาม ยกกำลังสองมาจาก สาม คูณสาม สาม คูณสาม ได้ เก้า เพราะฉะนั้นบวก สาม ยกกำลังสอง ต่อมาเข้าสูตรของเราก็กลายเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หน้าของเราคือ คืออะไร คือ เจ็ด เอ็กซ์ หลังของเราคือ สาม แตกออกมาก็จะกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สาม คูณกับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สาม จบ ต่อมาข้อนี้ค่อนข้างง่ายเนาะ อะไรเอ่ย ไม่ยกกำลังสองก็คือเลข สี่ อะไรล่ะ ยกกำลังสองได้ สี่ ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก สอง หน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลัง สองคูณสองได้ สี่ สี่คูณอะไรได้ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ แปลว่าหลังของเราต้องเป็น ห้า ยกกำลังสอง ถูกปะ ห้า ยกกำลังสองได้ ยี่สิบห้า ไหม ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า เนาะ เข้าสูตรก็กลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หน้าของเราคือ สอง เอ็กซ์ หลังของเราคือ ห้า เพราะฉะนั้นแตกออกมาเลยค่ะ ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ห้า คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า อะไรเอ่ย ยังไม่ยกกำลังสองก็คือเลข เลขอะไร เลขเก้า จัดรูปให้มันอยู่ในรูปกำลังสองซะ ก็ได้อะไรคะ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก สอง หน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ หลังของเราคืออะไร สองคูณสามได้ หก หกคูณอะไรได้ สิบสอง หก สอง สิบสอง แล้วก็ต้องบวกหลังยกกำลังสอง ก็คือ สอง ยกกำลังสอง ไอ้สองยกกำลังสองตัวเนี้ยมันต้องได้อะไร ได้สี่ถูกปะ สองคูณสองได้สี่ไหม ได้อะ เพราะฉะนั้นเราเข้าสูตรได้ ก็กลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หน้าของเราคืออะไร หน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ หลังของเราคือ สอง เนาะ อ่ะ แตกออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สอง คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง อ่ะ พอแล้วแบ่งกันทำ นักเรียนลองฝึกทำดูมั่ง แปลว่าข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ เป็นการบ้านเนาะ ไม่ได้เยอะนะนะคะ นักเรียนทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ลองฝึกทำเยอะๆนะ นักเรียนจะได้เข้าใจโจทย์มากขึ้นค่ะ